เมียหลวงท้องแก่ตามไปกระทืบสาว PR ตายคารีสอร์ทบอกให้ซวยละบรรดาสาว PR และสาวเชียร์เบียร์บอกเฮ้ยต้องทำยังไงถึงจะปลอดภัยถ้าทำงานประเภทนี้ ก็ต้องถือว่าเป็นภาพแบบช็อกเลยนะสะเทือนใจว่าไปเจอภาพเมียหลวงมีการตามหาสามีไปเจอที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพ ไปเจอมีการเคาะประตูเรียกลากสาว PR ออกมามีการกระทืบสุดท้ายนำส่งโรงพยาบาลเสียชีวิตด้วยบอกโอ้ภาพคลิปน่ากลัวมากกระทืบแล้วกระทืบอีกกระทืบแล้วกระทืบอีกนะตัวตำรวจเขาก็มีการตามไปสอบสวนอยู่เนาะก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นอันตรายถึงแก่ความตายไม่ได้เจตนาฆ่านะเป็นเจตนาทำร้ายตามมาตรา 290 ซึ่งมีโทษจำคุกตั้งแต่3ปีถึง15ปี เจตนาทำร้ายแต่เขาถึงแก่ความตายนะตรงนี้ถึงตำรวจจะมีการแจ้งข้อหาไปแน่นอนนะในส่วนของภรรยาหลวงเขามีข้อต่อสู้เขาอยู่แล้วว่าเป็นการป้องกันตัวป้องกันสิทธิ์ของภรรยาซึ่งจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเป็นการป้องกันสิทธิ์ที่เกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมายอันใกล้ไม่เกินกว่าเหตุได้รับการยกเว้นโทษ ตามมาตรา 68 ของประมวลกฎหมายอาญาหรือแม้กระทั่งว่าไปเจอภาพเหตุการณ์แล้วมีการบันดาลโทสะทำร้ายเขากฎหมายก็ยังถือว่าลงโทษน้อยเพียงใดก็ได้ตามมาตรา 72 ถ้ากรณีว่ากระทำผิดโดยถูกข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุไม่เป็นธรรมจึงกระทำต่อผู้ข่มเหงในขณะนั้นซึ่งมันก็เข้าบริบทของการที่คุณไปอยู่กับสามีเขาไปร่วมประเวณีกับสามีเขาไป จูบกอดพอดรักกับสามีเขาอยู่ที่รีสอร์ทมันเป็นบันดาลโทสะเป็นป้องกันสิทธิ์ของภรรยาเขาได้ทั้งหมดบอกเฮ้ยถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วทำยังไงถึงจะไม่เจ็บฟรีตายฟรี นั่นคือคุณต้องเรียนรู้นะครับ ในตรงนี้ศาลฎีกาเขาก็มีการวินิจฉัยในเรื่องของการที่ไปเจอสามีร่วมประเวณีกับหญิงอื่นนะตามฎีกาที่ 5486/60 ศาลมองดูว่าไปเจอขณะร่วมประเวณีทำร้ายนะแต่ทีนี้ว่า ชู้หนีไปทันโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์ขับหลบหนีแต่สามียังติดตามไปทันและมีการใช้เสียมไม้ตีจนถึงแก่ความตาย ศาลมองว่าไม่ใช่เป็นการป้องกันสิทธิ์เนื่องจากพยันตรายได้ผ่านยุติไปแล้วไม่มีเหตุต้องป้องกันสิทธิ์ตัวเองเพราะคนหนีไปแล้ว แต่กับการที่เขาตามไปตีทำร้ายศาลมองว่าเป็นบันดาลโทสะตามมาตรา 72 แต่ศาลลงโทษน้อยเพียงใดก็ได้ซวยแล้วสิฎีกาก็ยังมองว่าศาลลงโทษน้อยเพียงใดก็ได้เพราะเราไปละเมิดสามีของเขา ทีนี้ถ้ากรณีว่าการที่เราเป็นพนักงาน PR หรือสาวเชียร์เบียร์หรือกรณีเด็กเสิร์ฟหรือกรณีอะไรก็แล้วแต่ที่ไปเจออยู่ในสถานที่หรือเป็นอาชีพบริการเนี่ย มันมีวิธีไหนบ้างที่เราจะปลอดภัย ไม่ต้องถูกเมียหลวงเขาตามมาทำร้ายหรือฆ่าต้องตายฟรีเจ็บฟรี ตรงนี้เราต้องเข้าใจก่อนนะว่าบริบทของกฎหมายนั่นคือ การที่ภรรยาเขา เห็นหรือเชื่อว่าเราไปมีอะไรกับสามีเขาตรงนี้เขาเกิดสิทธิ์ในการป้องกันตามกฎหมายได้ทันที ซึ่งถ้ามองตามคำจำกัดความของคำว่า PR เขาก็ตีความเป็นว่าเป็นงานประชาสัมพันธ์นะคือแนะนำสินค้าให้เกิดความประทับใจ เกิดการดึงดูดในการจำหน่ายสินค้าได้มากขึ้น แต่คนเราก็ส่วนมากก็จะไปเข้าใจผิดนะครับว่าบรรดาสาว PR สาวเชียร์เบียร์เป็นเด็กนั่งดิ้งไปกอดจูบลูบคำอะไรซึ่งความจริงไม่ใช่ในความหมายจริงๆเป็นแค่พนักงานเป็นแค่ฝ่ายประชาสัมพันธ์สินค้านะสาวเชียร์เบียร์เด็กเสิร์ฟเหล่านี้ ดังนั้นถ้าเกิดว่ากรณีว่าเราไม่ต้องการให้เกิดความเจ้าเข้าใจผิดคุณก็ต้องทำแค่ตามหน้าที่ นะหน้าที่ของ PR ก็คือแนะนำสินค้าผลิตภัณฑ์นะแล้วก็โปรโมทให้เกิดความประทับใจหรือสาวเชียร์เบียร์มันก็อยู่ในความหมายเดียวกัน ดังนั้นการที่เราไม่อยากให้เราเกิดการถูกทำร้ายนั่นก็คือการไปทำหน้าที่สถานที่มันก็ควรต้องเป็นร้านอาหารหรือเป็นสถานที่สาธารณะที่มีบุคคลเขาดื่มกินกันตามพื้นที่ ไม่ใช่ว่าคุณไปอยู่ในโรงแรมหรือรีสอร์ทอันนั้นบอกเฮ้ยเขาเข้าใจแน่นอนแล้วว่าเป็นกิ๊กเป็นเมียน้อย การแต่งกายนะการแต่งกายปกติการเชียร์ผลิตภัณฑ์มันต้องมีเครื่องแบบเป็นเบียร์ช้างเบียร์สิงห์เบียร์อะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องมีผลิตภัณฑ์สินค้านะไม่ใช่ว่าแต่งสั้นนุ่งสั้นกางเกงอะไรก็แล้วแต่ไม่มีสินค้าเหล่านี้มันทำให้ภรรยาเขาเข้าใจได้เลยนะถ้าเกิดว่าคุณใส่เครื่องหมายสินค้าอยู่เขาก็ต้องเชื่อว่าเราทำงานไม่เชื่อว่าเป็นเมียน้อยหรือเป็นกิ๊ก พฤติกรรมนะฮะการพฤติกรรมที่เราไปเชียร์หรือประชาสัมพันธ์สินค้ามันต้องนั่งห่างหรือไม่ก็ยืนโปรโมทการที่คุณไปนั่งกอดจูบลูบคำหอมกันอยู่เหล่านั้นมันย่อมทำให้เขาเข้าใจได้มันผิดหน้าที่มันไม่ใช่งานประชาสัมพันธ์อันนั้นมันถึงเนื้อถึงตัวเลยมันไม่ได้ ทีนี้ในส่วนสถานที่และพฤติกรรมของเรามันก็ควรที่จะมีเพื่อนนะครับไม่ใช่ว่าเราไปอยู่ในที่2ต่อ2นะไปแนะนำผลิตภัณฑ์กัน2คนแบบใกล้ชิดเหล่านี้มันย่อมให้ทำภรรยาเขาเข้าใจได้ว่าเราไม่ใช่เป็นพนักงาน ประชาสัมพันธ์แต่เราไปเป็นเมียน้อยส่วนของเวลามันก็ควรจะอยู่ในเวลาการทำงานของร้านค้าทั่วไปร้านอาหารปิดหรือไม่ก็เวลาตี 2ตามที่รัฐบาลประกาศกำหนดว่าควรให้ยุติการสถานบันเทิงต่างๆเหล่านี้ซึ่งถ้าอยู่ในช่วงเวลาเราก็ยังปลอดภัยในการที่เราจะอ้างได้ว่าเป็นแค่หน้าที่ไม่ใช่ไปเป็นเมียน้อยไปเป็นกิ๊กนะ ส่วนในการที่เกิดว่าภรรยาเข้ามาเห็นนะแล้วเกิดมีการต่อสู้กัน ถ้ากรณีว่าเราอยู่ในเครื่องแบบตามที่ผมว่าใส่เครื่องแบบนั่งห่างไม่ได้กอดจูบลูบคลำอยู่ในช่วงเวลาเปิดร้านสถานที่คนเยอะแยะแล้วก็นั่งห่างกันเหล่านี้ภรรยาเขาถือมีดถือไม้เข้ามาจะทำร้ายเราต่างหากมีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวนะฮะอ้างสิทธิ์ตามมาตรา 68 ได้ทันทีจำต้องป้องกันสิทธิ์ที่คิดประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมายอันใกล้ไม่เกินกว่าเหตุเราสวนได้ทันทีเลยเกิดสิทธิ์ในการป้องกันเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าจะให้แต่เมียเข้าภรรยาเขามาตุ๊บตับเราใครเข้าใกล้ผัวกูกูฆ่าทิ้งหมดมันไม่ได้นะถ้าเราทำงานปกติเป็นประชาสัมพันธ์แนะนำสินค้าไม่ได้มีพฤติกรรมล่วงเกินสวมเครื่องแบบอยู่ในเวลางานสถานที่คนเยอะเหล่านี้ถ้าคุณยังมาเข้าใจผิดบอกเฮ้ยมันไม่ใช่ละเราอ้างศาลได้เลยเราเกิดสิทธิ์ในการป้องกันคุณไม่น่าจะเข้าใจผิดเลยมันครบทุกอย่างเลยนะทั้งผลิตภัณฑ์ทั้งสถานที่เวลาเหล่านี้ดังนั้นการทำหน้าที่ PR หรือสาวเชียร์เบียร์เข้าใจเป็นอาชีพบริการแต่มันก็ควรทำตามหน้าที่ที่แท้จริงนะไม่ใช่แบบถึงเนื้อถึงตัวถ้าจะเข้าถึงเนื้อถึงตัวหรือมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่างหากอันนั้นต้องหลบซ่อน อ้างตามกฎหมายไม่ได้เลยระวังตัวกันด้วยในการทำหน้าที่นะครับ